สวัสดีทุกๆคนนะผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ meta คิซารุนะผม EX ใหม่ของพวกเราผมที่เพิ่งเข้าเกมมาผมเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีคิซารุเนี่ยก็น่าจะเฉยๆนะผมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีคิซารุเนี่ยสิโอ้โหบอกเลยว่ากำหมัดนะผมกำเพชรไว้แน่นนะฮะ รอที่จะสุ่มตัวละครแก้ทางคิซารุไม่ไหวแล้วนะผมแต่ว่าข่าวร้ายนะผมอย่างที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าในไลฟ์สดล่าสุดเนี่ยที่คุณธนพีเนี่ยได้กล่าวมานะผมว่าในเดือนหน้าผมนั่นก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะไม่มีตัวละคร EX ตัวใหม่นะผมโอ้โห แบบนี้นี่คือเราเนี่ยน่าจะต้องทรมานกันอีก1เดือนเต็มเลยนะผมสำหรับคนที่ไม่มีคิซารุนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่นะผมก็คือคุณธนพีเนี่ยบอกว่าในเดือนหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี EX ใหม่ก็จริงนะผมแต่ว่าเขาเนี่ยจะทำการ buff ตัวละครนะผมตอนต้นเดือนกรกฎาคมนะผมก็ต้องมานั่งลุ้นนะว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยจะได้รับ buff บ้างนะโดยในคลิปนี้เนี่ยคือเราจะมองข้ามไอ้คิซารุไปเลยผมว่าผมไม่มีนะผมเราจะมาพูดถึง EX ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะผมที่จะมาเดือนสิงหาคมนั่นเองนะผมก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะผมคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยซอมบี้รัดนะผมใครมองหาไอดีดองเพชรราคาถูกเริ่มต้น10 บาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายผ่านการปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นนะผมโอเคมาเข้าเนื้อหาในคลิปกันดีกว่านะผมโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกนะผมไอวิดีโอ preview คิซารุนี่แหละมันมีอะไรบางอย่างนะผมที่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อกันนะผมที่พอจะใบ้ตัวละคร EX ตัวต่อไปได้นั่นเองนะผมมาดูกันที่รูปแรกก่อนเลยนะผมเราจะเห็นนะผมว่าในวิดีโอ preview ของคิซารุเนี่ยมันเนี่ยจะเริ่มไล่ story นะผมรูปแรกเนี่ยก็เป็นรูปซันจินะผมที่กำลังสู้กับเอสชาร์กนะรูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปโซโลผมที่สู้กับคาคุนะผมบางคนสงสัยผมว่าเฮ้ยทำไมโซโลแบบเขาไม่ใช้ร่างเอ็กฮีเหรอร่างเอ็กฮีก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมเป็นร่างแบบ2 ปีนะผมอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉากตอนที่คาคุเนี่ยมันพยายามจะทำลายเรือซันนี่ผมและโซโลเนี่ยมันดันหลับอยู่บนเรือพอดีนะตอนนั้นเนี่ยโซโลก็ใส่ชุดนี้ผมหลับอยู่บนเรือแล้วก็มาขัดขวางการโจมตีของคาคุไว้ได้ผมแล้วก็มีการปะทะกันนั่นเองนะผมก็เลยเป็นชุดนี้นะฮะไม่ใช่ชุดเอ็กฮีนั่นเองนะผมแล้วก็ช็อตต่อไปเนี่ยก็ข้ามมาเป็นช็อตของลูฟี่เนี่ยปะทะกับรุจิเลยนะฮะ สามช็อตนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นองค์แรกของภาคเอ็กฮีนะผมองค์ที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกคิซารุนะผมแล้วก็แซทเทิลนะที่เริ่มบุกเข้ามาในเกาะนั่นเองนะผมโดยในวิดีโอ preview เนี่ยหลังจากฉากที่นิกาเนี่ยซัดกับรุจินะผมเราจะเห็นว่าแบบเหมือนมีการออกข่าวและหนังสือพิมพ์นะผมแล้วก็เผยภาพกองทัพเรือที่ยกทัพมาบุกเกาะเอ็กฮีนะฮะโดยคนที่มาก็คือเป็นคิซารุนะผมแน่นอนนะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะผมบุคคลสำคัญนะนั่นคือตัวละครอย่าง1ใน5ผู้เฒ่าแซทเทิลนะผมแล้วก็เราจะได้เห็นว่ามีการเปิดตัวผม EX ตัวใหม่ล่าสุดของเกม One Piece Bounty Rush นะผมคิซารุนะผม ซึ่งถ้าตัวเกมจะเรียงตามเนื้อเรื่องจริงๆนะผมตัวละครที่เข้ามานะเราเห็นว่าเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่คิสรุเนี่ยกำลังจะบุกเข้ามาเกาะเอ็กเฮดนะผมน่าจะบุกมาแล้วแหละแล้วก็ถ้าคนที่ดูอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะเนี่ยจะรู้ว่ามันจะมีช่วงที่นิกะเนี่ยปะทะกับคิสรุนะผมซึ่งแปลว่าแบบนี้เนี่ย EX ตัวต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นตัวละครอย่างนิกะหรือเปล่านะผม ถ้าเขาจะเรียงแบบนี้นะแต่ว่าดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วผมว่าผมจะโฟกัสที่ใครนะนั่นคือตัวละครอย่างแซทเทิลที่มาด้วยผมกับตัวละครอย่างคิซารุนะผมนั่งเรือมาด้วยนะก็คือแบบดูท่าทีอยู่นะผมแบบเฮ้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนี่คิซารุนี่เอ้ยมันช้าละงานไม่ได้เรื่องสักทีผมไปเซปิต้าก็โดนไอ้พวกเวก้าพังมันคุมอยู่นะไม่ได้การละต้อง warp นะผมก็เลย warp เลยผมเข้าเกาะเอ็กฮีนะผมเปิดตัวมาด้วยร่างปีศาจผมสุดเท่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะบางคนอาจจะมองว่าเท่ก็ได้แต่ผมมันขนลุกนิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่นะผมดูน่าสะพรึงกลัวดูแข็งแกร่งเหมาะสมจะเป็น EX นะผม ตอนนี้เนี่ยมีอยู่2ตัวเลือกแล้วนะผมว่าตัวละคร EX ตัวที่2เนี่ยคุณนัทพีเนี่ยจะเลือกตัวละครตัวไหนนะผมเหลือแค่2ตัวเต็งเท่านั้นนะผมนั่นคือตัวละครอย่างลูฟี่นิกะนะฮะก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปผมมันจะมีช่วงที่นิกะเนี่ยได้สู้กับคิซารุอยู่นะผมว่าคุณนัทพีเนี่ยน่าจะเอาร่างช่วงนั้นเนี่ยเข้าเกมมาได้นะผมถ้าเขาจะอิงตามแบบเนื้อเรื่องจริงๆนะผมซึ่งตัวละครอย่างแซทเทิลเนี่ยก็มาตอนช่วงหลังๆหลังจากไอคิซารุเนี่ยมันสู้กับนิกะแล้วนะ หรือว่าคุณนัทพีเนี่ยจะเปิดด้วยตัวละครอย่างแซทเทิลมาเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวละครอย่างนิกะนะครับผมอันไหนเนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์มากกว่ากันนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะผมเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่มี EX นะผมจะมีตอนช่วงเดือนสิงหาคมนะผมซึ่งตอนช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยมีวันสำคัญซะด้วยนะผมนั่นคือวันวันพีชเดย์นั่นเองนะผมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะฮะโดยทุกคนคิดว่าคุณธนพีเนี่ยจะเปิดตัวตัวละครตัวอะไรผมในงานนั้นนะ ความพีคเนี่ยอันไหนมันจะพีคกว่ากันนะระหว่างเปิดตัวละครนิกะร่างใหม่เนี่ยผมคนก็เฮ้นิกะเอแต่ว่าถ้าเปิดตัวละครเป็นตัวละครอย่างแซทเทิลนะผมคนเนี่ยก็ได้ช็อกอยู่เลยหุ้ยโอ้โหเปิดเป็นแซทเทิลเลยเหรอแปลกใหม่ดีอะไรแบบนี้นะผมนิกะเนี่ยมันก็น่าเบื่อนะผมว่าน่าจะเฉยๆนะสำหรับผมนะผมมันก็เท่มันก็เก่งจริงแหละแต่คือมันแบบมันก็คือนิกะ <laughs> มันก็ร่างเดิมๆแต่ว่าน่าจะแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสายนะผม แต่สำหรับผมเนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยว่าถ้าเปิดตัวตัวละครอย่างแซทเทิลหรือว่านิกาเนี่ยตัวละครตัวไหนเนี่ยจะได้รับกระแสความ hype มากกว่ากันนะซึ่งถ้าแบบอิงตามหลักความจริงแล้วแน่นอนแหละตัวละครตัวเอกเนี่ยย่อมได้รับกระแสมากกว่าอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงเลยที่ EX ตัวที่2เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครอย่างลูฟี่นิกะนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายอย่างตัวละครอย่างแซทเทิลหรือว่าหนวดดำเนี่ยก็น่าจะเปิดเผยมานะผมปล่อยออกมาในตอนช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองนะผมเป็นงานย่อยๆนะที่ไม่เกี่ยวกับวันพีชเดย์นะผมแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมเชียร์ให้ตัวละครอย่างแซทเทิลเนี่ยเปิดตัวมาในงานวันพีชเดย์ผมแล้วก็มาเป็นสายโล่นะผมเอาเป็นโล่ขาวเลยไปแบบแก้ทางคิสรุไปเลยนะผมแล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายเลยก็ปิดท้ายด้วยตัวละครสีดำนะผมก็คือหนวดดำไงหนวดดำตอนนี้เนี่ย2ตัวเต็งก็มีประมาณนี้นะผมถ้าดูจากวิดีโอ preview ของตัวละครคิสรุแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมให้พอๆกันเลยผมระหว่างตัวละครอย่างนิกะกับตัวละครอย่างแซทเทิลเนี่ยตัวไหนมีโอกาสเข้าเกมมาเป็นตัวละคร EX ตัวที่2มากกว่ากันก็พอๆกันนะผมคือใครก็ได้อะทุกคนเนี่ยคิดยังไงนะผมอยากจะให้ตัวละครตัวไหนเนี่ยเข้ามาก่อนนะระหว่างตัวละครอย่างแซทเทิลกับตัวละครอย่างนิกะนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมเชียร์แซทเทิลนะผมอย่างที่บอกไปนะผมโอเคช่างมันนะผมอีกเวลาตั้ง1เดือนนะผมอาจจะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเต็ง EX ตัวต่อไปก็เป็นไปได้นะผมโอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ